มาดูอีกหนึ่งปัญหาของรถเวฟ100นะครับที่ มีอาการสะดุด ดับบ้างสะดุดนะครับ หลังจาก เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ ใส่เยอะนะครับใส่น้ำมันเครื่องเยอะ เกินกว่าขีดที่เขากำหนดมันเป็นปัญหานะครับมันจะมีปัญหา เพราะถ้าเราใส่เกิน มันจะทำให้น้ำมันเครื่องนะครับ มันล้นแล้วก็หาที่ระบายออก อันนี้เรามาดูว่ามันระบายออกยังไงนะครับ ดูขีดที่ลูกค้าเติมใส่มาครับ เยอะนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ปกติก็ควรจะอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้เยอะถึงตรงนี้เลย คราวนี้วิธีที่แก้ไขหรือวิธีที่สาเหตุ ที่ทำให้รถมันเป็นแบบนั้นครับเนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องมันเยอะ เกินมันก็จะระบายออก สายเส้นนี้ครับ มันจะล้นออกมาเส้นนี้ สายเส้นนี้นะครับมันจะวิ่งเข้าไปที่กรองอากาศ ปึ๊บมาดู นี่ฮะเห็นคราบไหมครับ นี่คือคราบของน้ำมันเครื่องที่มันถูกระบายขึ้น แล้วมันก็จะวิ่งเข้าตรงนี้ครับ เข้ากรองอากาศ เข้ากรองอากาศนะครับ มันก็เลยทำให้ไส้กรองอากาศนะครับ เต็มไปด้วย น้ำมันเครื่องนะครับ มันก็เลยอุดตัน พอมันอุดตันมันก็ทำให้การ ระบายอากาศดูดอัดอากาศนะครับไม่ดี นะครับซึ่งวิธีแก้ไขคือ ปล่อยน้ำมันเครื่องออกนะครับหรือก็เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศตัวนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกรองอากาศ กรองอากาศใหม่ นี่ เป็นกรองอากาศล้างคาบูนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันท่วมขึ้นมา น้ำมันเครื่องท่วมขึ้นหมด นะครับ ก็ล้างคาบูน้ำมันเครื่องเกินกว่าขีดที่เขากำหนดนะครับมันก็จะส่งผลเสีย อย่างที่เห็นนะครับบางที ลูกค้าเติมเองก็ไม่รู้นะครับแล้วคราวนี้ก็ ลืมไปว่าเติมน้ำมันเครื่องเยอะ เพราะอาจจะไม่รู้ด้วยก็ได้นะครับขับไปวัน2วัน3วันนะครับมันก็จะเริ่มออกอาการให้เห็นนะครับคราวนี้ก็จะมางงว่าเอ๊ะรถเป็นอะไรนะครับไปหาช่างบางคนก็ ช่างบางทีเขาก็นะครับไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมด บางทีเขาก็บอกนะครับ ลองเช็ครถตัวเองดูครับ